สวัสดีไปยังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆท่านค่ะ มาถึงคิวของหนุ่มตามฝันไผ่พงศธรคนนี้ และเชื่อได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาแฟนๆเลยสำหรับหลากหลายผลงานนะคะ นั่นก็คือไผ่พงศธร และล่าสุดค่ะไผ่พงศธรสุดปลื้มกับผลงานเพลงแฮงใจวันอ้ายล้ม ยอดชม MV ทะลุ 10 ล้านวิว พร้อมกับส่งเพลงใหม่แค่หนึ่งคอนเทนต์ของเธอ เอาใจคอโซเชียลกันต่อแบบ ไม่หยุดเลยค่ะกับกระแสของไผ่พงศธรในช่วงนี้ หลังจากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธรปล่อยผลงานเพลงจากอัลบั้มอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ ออกมาให้กับเหล่าบรรดาแฟนเพลงได้ฟังกันไปอย่างต่อเนื่องถึง 2 ผลงานเพลง และเรียกได้ว่าเป็นกระแสตอบรับได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเปิดตัวอย่างอ้ายต้องเฮ็ดโตแบบใด ที่ยอดวิวตอนนี้เกิน 13 ล้านวิวไปแล้วค่ะ ส่งผลต่อให้เพลงที่ 2 อย่างแฮงใจวันอ้ายล้ม ถือว่าฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะ ยอดวิวช่อง YouTube ทะลุ 10 ล้านวิวไปอีกหนึ่งเพลง พร้อมทั้งติดชาร์ตเพลงฮิตอันดับหนึ่งและอันดับต้นๆของทางคลื่นวิทยุทั่วประเทศอีกด้วย งานนี้แอดขอ ปรบมือให้กับคุณไผ่ที่ประสบความสำเร็จมากๆกับเส้นทางตามฝันของหนุ่มบ้านนอกคนนี้ และล่าสุดไผ่พงศธรได้ปล่อยเพลงใหม่เอาใจคอโซเชียลกันต่อกับเพลงแค่หนึ่งคอนเทนต์ของเธอ ที่เป็นเรื่องราวถ่ายทอดความรู้สึกดีๆของ อ้ายคนบ่หล่อที่เผลอใจรักสาวหน้าตาดีผ่านไลฟ์สด ขอเบอร์เธอก็ให้ ขอไลน์เธอก็รับแอด จากนั้นก็เริ่มทำคลิปกิจกรรมต่างๆด้วยกันลงโซเชียล และหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นแฟนจริงๆสักที แต่จู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้เปิดตัว ผ่านทางออนไลน์ งานนี้อ้ายถึงกับเบลอถึงเจ็บหัวใจจนเซ่อ ไม่คิดว่าความรักที่มีให้เธอจะกลายเป็นแค่หนึ่งในคอนเทนต์เศร้าๆ เรียกยอดไลค์จากเธอเท่านั้นเอง เอาล่ะค่ะ สามารถเข้าไปชมและให้กำลังใจ คุณไผ่พงศธรกับมิวสิกวิดีโอกันได้แล้ว วันนี้ทั้ง2เวอร์ชั่น Music Story และ MV Cut Down ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official และ Facebook พงศธร ศรีจุน ไผ่พงศธรได้กล่าวต่อว่ารู้สึกดีใจและปลื้มใจมากๆที่เพลงแฮงใจวันอ้ายล้มยังเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ให้กำลังใจกับใครหลายๆคนลุกขึ้นสู้ในวันที่ล้มและเหนื่อยล้าได้ครับขอบพระคุณมากๆกับ10ล้านแห่งใจที่ส่งมาให้ด้วยนะครับผมเชื่อว่าพลังงานดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยความรักและกำลังใจจากคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราเสมอและในวันนี้ผมก็มีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากกันครับเป็นเรื่องราวของความรักและความไม่สมหวังกับเพลงที่มีชื่อว่าแค่หนึ่งคอนเทนต์ของเธอเพลงที่3ในอัลบั้มอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ซึ่งเรื่องราวใน MV เพลงนี้อาจจะตรงกับชีวิตของคนที่กำลังทำคอนเทนต์ลงในโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้ ฝากไว้ด้วยนะครับสามารถเข้าไปชม MV กันได้แล้ววันนี้ และมีให้ชมกันถึง2เวอร์ชั่นด้วยกันสามารถเข้ามาชมและเข้ามาคอมเมนต์กันได้เยอะๆนะครับ คนหนึ่งหวังว่าจะพบเจอรักแท้ กับอีกคนก็หวังแค่ได้ยอดไลค์ กับผลงานเพลงนี้แค่หนึ่งคอนเทนต์ของเธอ เพลงที่3จากอัลบั้มอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ของไผ่พงศธร เอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งศิลปินของค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ประสบความสำเร็จอีกท่านหนึ่งและเป็นมาตรฐานของแกรมมี่เลย เป็นมาตรฐานของแกรมมี่อันดับต้นๆเลยค่ะ แอดว่าไผ่พงศธรเป็นอีกหนึ่งพลังบวกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจของ คนที่กำลังมีความรักและกำลังแอบรักใครอยู่ แต่บางครั้งในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้สมหวังทุกคนในส่วนตัวของแอดเองแอดชื่นชอบคุณไผ่พงศธรที่สุดในเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์กับบทเพลงหลากหลายผลงานเพลงก่อนหน้านั้น และล่าสุด แฮงใจวันอ้ายล้มกับ MV ตัวใหม่ตัวนี้พลาดไม่ได้จริงๆอย่าลืม แฟนคลับทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ไผ่พงศธรมาตลอดนะคะตั้งแต่เข้าวงการ ซึ่งประวัติของไผ่พงศธรเป็นผู้ชายที่น่ารัก คือ เป็นบุคคลคนหนึ่งที่รักบ้านเกิด รักบ้านเกิดเมืองนอน ทำหลากหลายอาชีพ ขณะที่เข้ามาร้องเพลงเป็นศิลปินของแกรมมี่โกลด์ไผ่พงศธรก็มีร้านอาหารนั่นก็คือร้านลาบร้านก้อยถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ นี่แหละค่ะคือศิลปินตัวอย่างของคนสู้ชีวิตอีกหนึ่งท่าน และเป็นเบอร์ต้นๆของแกรมมี่โกลด์เลยก็ว่าได้ สำหรับผลงานเพลงชิ้นนี้ ซึ้งและกินใจ และสำหรับใครที่กำลังอกหัก อย่าเพิ่งคิดไปต่างๆนานาว่าชีวิตมันท้อมากสำหรับคนที่ไม่มีคู่ แต่ทำไมนะขณะเดียวกันมันจะมีคู่แต่มันไม่สมหวัง ขอให้ย้อนกลับไปดูว่า ในขณะที่เราแอบรักใครสักคน ผู้หญิงที่รอรักเราอีกหนึ่งคน นั่นก็คือแม่ของเราเอง นี่แหละค่ะลึกๆของเพลงของศิลปินท่านนี้นั่นก็คือไผ่พงศธร อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามและก็ให้กำลังใจทางศิลปินท่านนี้นั่นก็คือไผ่พงศธร เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของศิลปินท่านไหนนั้น ฝากติดตามและให้กำลังใจกับช่องเจาะข่าวสยามสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ